วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ เวลา สิบแปด นาฬิกาที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางถนนพหลโยธิน คุณชาคริต แย้มนาม และก็ภรรยาค่ะ ได้เดินทางมายื่นหนังสือร้องกับพลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดช ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง กรณีมีเพจ Facebook ค่ะของคนร้ายนำภาพของคุณชาคริตไปเปิดเพจหลอกขายทุเรียนทำให้มีผู้เสียหายหลงเชื่อจำนวนมากค่ะรวมทั้งคุณชาคริตค่ะได้รับความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียง โดยทางคุณชาคริตค่ะเผยว่ามายื่นเอกสารหลักฐานร้องทุกข์หลังจากถูกมิจฉาชีพแอบอ้างชื่อใช้รูปภาพใช้คลิปไปเปิดเพจ Facebook เพื่อหลอกขายทุเรียนลูกละหนึ่งร้อยบาททำให้ประชาชนหลายร้อยคนได้รับความเสียหายกับการหลงเชื่อ เขานำรูปแล้วก็คลิปในเพจแล้วก็ ไอ จี ของตน ทั้งที่เกี่ยวแล้วก็ไม่เกี่ยวกับทุเรียนไปใช้สร้างเพจปลอม มีการบูสต์โพสต์แล้วก็ยิงแอดเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่เขาต้องการจะเข้าไปหลอกขาย ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุตั้งแต่อายุ ห้าสิบ อัพขึ้นไป ที่สามารถเข้าถึงโซเชียลได้ แต่ก็ไม่ค่อยมีความชำนาญ ทำให้ไม่ทันระวังและไม่ได้เช็คให้ละเอียดว่าเป็นเพจจริงหรือปลอม ซึ่งกล่าวยืนยันว่าเพจจริงๆของตนนั้นมีเพียงเพจชื่อว่าบักโพแย้มนามและเขยจันทร์เพียงเท่านั้นก็อยากให้ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อถูกหลอกนั้นออกมาแจ้งความหรือให้ข้อมูล ซึ่งจะช่วยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะทำงานได้ง่ายมากขึ้น และนอกจากนี้ค่ะอยากบอกว่าที่ผ่านมานั้นเกี่ยวกับเรื่องทั้งดังกล่าวเนี่ยนะคะ ตนไม่เคยนิ่งเฉยตามเรื่องมาสักระยะแล้ว เพียงแต่ต้องเป็นไปตามขั้นตอน ไม่ยะไม่อย่างนั้นตำรวจจะทำงานยาก ทั้งนี้ค่ะอยากขอขอบคุณทางตำรวจค่ะที่ช่วยสืบสวนสอบสวนติดตามเรื่อง และอยากขอให้ผู้ที่ช่วยติดตามเนี่ยจับกลุ่มตัวมิจฉาชีพกลุ่มนี้ให้ได้โดยไว เพราะก็สร้างความเสียหายให้กับผู้คนเป็นอย่างมาก แม้ยอดแต่ละคนจะน้อยนะคะ แต่เมื่อรวมกันแล้วมหาศาลมาก เป็นจำนวนเงินประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านบาทค่ะ ทางด้านเจ้าหน้าที่ค่ะที่รับเรื่องไว้เผยว่ากรณีการนำภาพและชื่อของชาคริตไปใช้หลอกขายทุเรียน มีประชาชนผู้เสียหายมาแจ้งความดำเนินคดีแล้วรวม สิบ คน ซึ่งจากการตรวจสอบเส้นทางการเงินนั้น เชื่อว่าเป็นการทำแบบขบวนการ ผู้เสียหายทั้ง สิบ คนมีการโอนเงินเข้าไปที่บัญชีม้า ก่อนจะมีการโอนต่อไปยังบุคคลอื่น ซึ่งตำรวจทราบตัวกลุ่มบัญชีม้ารับโอนเงินแล้ว ก็อยู่ระหว่างการขยายผลบัญชีปลายทาง ซึ่งจะเร่งรัดแล้วก็ติดตามกลุ่มตัวมิจฉาชีพรายนี้มาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ